ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม ที่เคารพทุกท่าน ประวัติโรงเรียน โรงเรียนชุมชนวัดโคกกลางสามค่าวิทยา ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โดยเริ่มเปิดการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้เปิดการสอนในชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้เปิดสอนในชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม จนถึงปัจจุบันนี้ โรงเรียนชุมชนวัดโคกกลางสามค่าวิทยา เปิดทำการสอนสามระดับชั้นคือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมต้น ปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน ปัจจุบันมีนางเบญจมาศวรศรีหะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูทั้งหมด สิบห้า คน ครูพี่เลี้ยง หนึ่งคน ครูธุรการ หนึ่งคน นักการภารโรง หนึ่งคน นักศึกษาฝึกสอน หนึ่งคน มีเขตบริการ สี่ หมู่บ้านดังนี้ บ้านสมค่าหมู่สาม จำนวนประชากร ห้าร้อยเจ็ด คน บ้านหนองว่าพัฒนา หมู่สิบแปด จำนวนประชากร สี่ร้อยยี่สิบสอง คน บ้านโคกกลางหมู่สอง จำนวนประชากร แปดร้อยเก้าสิบ คน บ้านประชาสรรค์หมู่สิบหก จำนวนประชากร สี่ร้อยแปดสิบ คน ข้อมูลจำนวนนักเรียน ระดับชั้นอนุบาล สามสิบเก้า คน ระดับชั้นประถมศึกษา หนึ่งร้อยยี่สิบ คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สี่สิบ คน หัวหน้างานสี่ด้านของสถานศึกษาดังนี้ นายศักดิ์สิทธิ์เกิดแสงรัตน์ หัวหน้าด้านบริหารงานบุคคล นางนงนุชเกิดแสงรัตน์ หัวหน้าด้านบริหารงานงบประมาณ นางลดาชนะพันธ์ หัวหน้าด้านบริหารงานทั่วไป นางนุจรีดวงสุวรรณ หัวหน้าด้านบริหารงานวิชาการ การบริหารงานด้านวิชาการด้านผู้เรียน สถานศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพจิตนักเรียน โดยนำนักเรียนเข้าค่ายคุณธรรมที่วัดยองแยง จังหวัดนครราชสีมา ทุกวันโรงเรียนได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียนในตอนเช้าและพักเที่ยง สถานศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมโภชนาการถูกสุขอนามัย โดยจัดโครงการอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน สถานศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมความแข็งแรงของร่างกาย โดยจัดกิจกรรมออกกำลังกายท่าแม่ไม้มวยไทยและเต้นแอโรบิก สถานศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมความสามารถด้านกีฬานักเรียน ผลงานที่ภาคภูมิใจด้านกีฬา ชนะเลิศเซปักตะกร้อสองปีซ้อน ระดับอายุไม่เกิน สิบห้า ปี สถานศึกษามีการเก็บข้อมูลนักเรียน เช่น น้ำหนัก ส่วนสูง รอบเอว ทุกปีการศึกษา และร่วมกับโรงพยาบาลชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพเป็นประจำ สถานศึกษาจัดกิจกรรมป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด โดยความร่วมมือจากทั้งสถานีตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และโรงพยาบาลชุมชนในการจัดกิจกรรม สถานศึกษาจัดกิจกรรมแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน พี่สอนน้อง ภาษาไทยวันละคำ กิจกรรม บี บี แอล เป็นต้น สถานศึกษาจัดกิจกรรมสอดคล้องตามแนวประเมินผลพิซซ่า ด้านการรู้เรื่องคณิตศาสตร์ เกมการแข่งขัน เอ แมท ส่งเสริมนักเรียนเข้าแข่งขัน เอ แมท ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษาจัดกิจกรรมสอดคล้องตามแนวประเมินพิซซ่า ด้านการรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ โดยจัดกิจกรรมให้นักเรียนทดลองทำน้ำยาล้างจาน เพื่อใช้ในโรงเรียน เป็นต้น สถานศึกษาจัดกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยจัดให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการกระตุ้นและส่งเสริมให้นักเรียนมีการพัฒนาตนเอง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สถานศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนปฏิบัติตนตามหลักศาสนา โดยจัดกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาเป็นประจำ สถานศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ โดยจัดกิจกรรมเคารพธงชาติ เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมวันแม่ เพื่อสร้างความกตัญญู กิจกรรมการเลือกตั้งภายในโรงเรียน เป็นต้น สถานศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร โดยจัดกิจกรรมการท่องพุทธวจนะ การจัดกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมระเบียบวินัยลูกเสือ เป็นต้น สถานศึกษาจัดกิจกรรมการมีจิตสาธารณะ เช่น การทำความสะอาดบริเวณชุมชน บริเวณวัด เป็นต้น สถานศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะอาชีพ โดยเชิญวิทยากรภายนอกให้ความรู้ เช่น การทำไม้กวาดทางมะพร้าว และจักสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติก สถานศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมการจัดการอารมณ์และความเครียด โดยจัดกิจกรรมการเต้น การแสดงละคร การเล่านิทานในวันสำคัญต่างๆ เป็นต้น สถานศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เช่น การนำนักเรียนเข้าค่ายลูกเสือ เนตรนารี การแข่งขันกีฬา การแข่งขันทักษะวิชาการกับโรงเรียนอื่นๆ การบริหารงานบุคคล สถานศึกษาส่งเสริมวินัย คุณธรรม จริยธรรมแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยจัดให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมอบรมการส่งเสริมวินัย การเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม สถานศึกษามีการอบรมพัฒนาครูที่เป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษา โดยสถานศึกษาสนับสนุนให้ครูเข้าร่วมการอบรมทางวิชาการ ทั้งในระดับกลุ่มและระดับเขตพื้นที่ เพื่อนำความรู้มาพัฒนาระบบการเรียนการสอนที่ดีให้กับนักเรียน ด้านผู้บริหาร บริหารจัดการในสถานศึกษาเต็มศักยภาพ โดยผู้อำนวยการโรงเรียนมีการนิเทศห้องเรียน การสร้างขวัญกำลังใจให้บุคลากรทางการศึกษา ให้การอบรมนักเรียนหน้าเสาธง และเข้าร่วมการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองเป็นประจำ ด้านผู้บริหาร ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองนักเรียน โดยมีการจัดประชุม พบปะผู้ปกครองนักเรียน การประชุมปรึกษาหารือกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประจำ ด้านผู้บริหารมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน โดยสถานศึกษาร่วมกับชุมชน องค์กรในชุมชนทำกิจกรรม ทั้งกิจกรรมในชุมชน และกิจกรรมภายในโรงเรียนในโอกาสสำคัญต่างๆ ทางโรงเรียนชุมชนวัดโคกกลางสามัคคาวิทยา ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้การรับชมรับฟังในครั้งนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางโรงเรียนขออภัยมา ณ ที่นี้ และขอเชิญคณะกรรมการประเมินได้ตรวจเอกสารเพิ่มเติมที่ทางโรงเรียนได้เตรียมไว้ ขอขอบคุณค่ะ